สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับลุงดำก็จะพามาดูลอบกับตุ้มนะครับ ข้อแตกต่างกันยังไงนะครับ นะครับนี่ นะครับ ความยาว อ่าหนึ่งเมตรแปดสิบนะครับ แล้วก็วัดตรงกลางตรงนี้ วัดระหว่างช่องสีสีนี้นะครับ ตรงนี้กับสีนี้หกสิบนะครับจากหกสิบก็ไปหกสิบนี่ก็หกสิบนะครับ ส่วนตุ้มนี่ก็วัดเหมือนกันทำเหมือนกันครับนี่ตรงนี้ แต่ตุ้มนี้จะมีลักษณะห่อ ห่อสองชั้นห่อด้วยด้ายสี สีเขาเรียกด้ายสีด้ายตะข่ายมุ้งเขียวก่อนนะครับ แล้วก็มีตะข่ายนี่รัดอีกทีนะครับกันรั่วนะครับ แต่เวลาด้านดูตรงนี้เราก็จะมาดูตรงกลางนะครับนี่ งาเป็นอย่างนั้นงาเข้าด้านงานะครับ และการเอาปลาออกจะมีสองช่วงอย่างนี้ นะครับ ทำสองช่วงคือนี่ เวลาเอาปลาออกก็คือเอาถุงปลามาสวมตรงนี้แล้วก็ สั่นปลาออกเลยนะครับนี่ นี่ของปลาออกของของตุ้มนะครับ ส่วนลอบของของลอบก็มี ปลาออก ปลาออกของลอบก็ ของตุ้มอยู่ข้างบนครับ ของลอบนี่จะอยู่ข้างล่างนะครับนี่ นะครับนี่ของลอบจะอยู่ข้างล่าง ข้างล่างตรงนี้นะครับนี่ของลอบตรงข้ามกับตุ้มเลยนะครับนี่ นะครับ ส่วนในการทำก็คือของลอบนี่มันจะหุ้มหมดจะมีงาเดียว นะครับ เอ่อของตุ้มจะมีงาเดียวนะครับด้านนี้ แต่ของลอบจะมีงายาว งายาวจากตรงนี้ไปนี่เลยครับนี่ นี่ไปจนสุดข้างบน แต่ของลอบนะครับ นะครับนี่ ส่วนแตกต่างของนี้ก็มีส่วนตุ้มอยู่ข้างบน ส่วนลอบจะอยู่ข้างล่างนะครับส่วนงาที่ทำ นะครับ แล้วเราก็จะมาดูไอ้ลอบที่ลุงเขาตั้งไว้ นะครับนี่ ลุงที่เขาตั้งไว้นี่เขาเรียกว่าโครงลอบเฮ้ยโครงตุ้ม นะโครงตุ้มนี่โครงตุ้มไม่ใช่โครงลอบโครงตุ้มครับนี่ นะการทำการทำและเทคนิคการทำก็จะมีเหล็กเสริมหน่อยเพื่อความคงทนนะครับ แล้วก็จะมีงาอย่างนี้เขาทำงา ทำสวยๆเลยครับนี่ผู้ ผู้เชี่ยวชาญครับ ชำนาญการลุงเขาบอก นั่งอยู่เนี่ย นะครับ นี่ลอบแล้วก็ตุ้มอยู่นะครับ ทีนี้ลุงดำก็พามาดูความ วิธีวิถันของการทำลอบและตุ้มก็อย่างนี้
ทำรอบตุ้ม
ทำงานในด้าน แต่ความต่างกันก็คือการหุ้มกับไม่หุ้มนะครับนี่ นะแค่นี้ การหุ้มก็คือ การหุ้มไอ้ลอบกับตุ้มมันมีความแตกต่างกันยังไงลุง การดักปลาดักยังไง ความแตกต่างของมัน
มีหลักดัก
ตุ้มใช้ข้าวเปียก และรอบอ่ะ
เราก็ใช้ข้าวเปลือกแต่เป็นข้าวรวง
ข้าวรวง
รวงข้าว
อ๋อข้าวเปียกข้าวรวง และทีนี้น้ำไหลไม่ไหลไม่เกี่ยวใช่ไหม ก็ได้เกี่ยวเออนะ อันนี้ไอ้ตุ้มนี่ใช้ไอ้รอบนี่ใช้ข้าวแบบรวงที่เกี่ยวหรือน้องข้าว แต่ตุ้มใช้ข้าวเปียกกองอยู่ข้างล่าง นี่ครับ ข้าวเปลือกที่เรากองอยู่เนี่ยผมแตกต่าง ดักได้เหมือนกันนะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับจากลุงดำครับ